โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาคาดการณ์ Iconic Moment แล้วก็ Player of the Week ของ Euro สองพันยี่สิบ ที่จะมาให้เราเปิดกันในวันพฤหัสนี้นะครับผมก็ไม่แน่ Euro อาจจะไม่มาก็ได้นะครับผม Euro สองพันยี่สิบ อาจจะไม่มาอาจจะเปลี่ยนเป็น Fan Choice นะมีสิทธิ์เหมือนกันนะ อาจจะเปลี่ยนเป็น Fan Choice เพราะว่าสัปดาห์เนี้ยยูโรเพิ่งเตะไปแค่สองวัน สองวันเท่านั้นนะครับผมก็มีทีมที่ผ่านเข้ารอบแล้วเหมือนกัน ก็เกินคาดนะนะเช็คเข้ารอบว่ะ เช็คชนะเนเธอร์แลนด์เข้ารอบนะครับผมเบลเยียมเข้ารอบนะฮะแล้วก็มีอะไรวะอ่าเช็คเบลเยียมอิตาลีนะครับผมอิตาลีทีมหนึ่งจำไม่ได้แล้วเดนมาร์กป่ะวะเออน่าเดนมาร์กนะโอเคนะก็มีประมาณนี้ที่เตะไปแล้วนะครับผมคืนนี้ก็มีสองทีมสี่ทีมหรือสองคู่นะครับผมมีสองคู่นะฮะสำหรับยูโรสองพันยี่สิบนะฮะโปรตุเกสก็เรียบร้อยแล้ว โรนลโดไปแล้วนะครับโอเคนะอาทิตย์นี้ก็อาจจะเป็นของ Fan Choice ก็ได้นะครับผมแต่ก็ยกของยกเอาของยูโรสองพันยี่สิบ มาแล้วกันนะก็มีเด่นๆอยู่ประมาณ ห้า คนได้สำหรับยูโรสองพันยี่สิบนะที่เป็น Player of the Week ของวันพฤหัสนี้นะฮะโอเค คนแรกก็จะเป็นทองเกนอาซานะครับผมยิงไปหนึ่งเม็ดให้เบลเยียมชนะโปรตุเกสไปนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าแคสเปอร์ดอลเบิร์กนะคนนี้ก็เด็ดเหมือนกันแล้วก็เวรตินะฮะมีเวรติอยู่ที่อ่า แปดจุดแปด นะค่าเรตติ้งนะครับผมทองเกนอาซาเรตติ้งอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะแคสเปอร์ดอลเบิร์กเนี่ย เก้าจุดเก้า เลยนะฮะเวรติอยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับผมแล้วก็จะมีอ่าโทมัสโฮล แปดจุดหก นะฮะแล้วก็จะมีจอร์จินโญ่ด้วยนะฮะจอร์จินโญ่ แปดจุดแปด เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือคาดการณ์ Player of the Week ของอ่ายูโรสองพันยี่สิบ นะฮะก็มีประมาณนี้ที่เด่นๆเลยนะนะฮะไม่รู้ว่าคนไม่จะเอามาหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ Iconic Moment วันพฤหัสนี้มีสามทีม มีสามทีมที่ค่อนข้างมั่นใจว่าต้องมานะครับผมหนึ่งในนี้แหละนะครับผมเพราะว่ามีตำนานใหม่นะมี Iconic อ่า Iconic Moment ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะก็คือบาร์เซโลนาก็อาจจะมาอาทิตย์หน้าก็ได้ เอซีมิลานก็อาจจะมาอาทิตย์หน้าก็ได้ยูเว่ก็อาจจะมาอาทิตย์หน้าก็ได้เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมดยกเว้นยูเอ่อยกเว้นแมนยู แมนยูมีไอคอนใหม่ก็จริงแต่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย <laughs> ตอนนี้ก็ยังเปิดได้อยู่นะแมนยูนะครับผมอาทิตย์หน้าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น เอซีมิลานว่ะ เอซีมิลานว่ะริคาโดกาก้าหรือไม่ก็บาซ่านะฮะตำนานใหม่ไอคอนใหม่แล้วก็ยูเวนตุสโรนโดอะไรอย่างเงี้ยก็สามทีมนี้เลยยูเว่ เอซีแล้วก็บาซ่านะครับผมสำหรับ Iconic Moment ที่จะคาดการณ์นะครับผมที่น่าจะมานะที่น่าจะมาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ อ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแค่การคาดการณ์นะครับผมย้ำว่าเป็นแค่การคาดการณ์นะทั้งสองอย่างเลยทั้ง Player of the Week แล้วก็ Iconic Moment วันพฤหัสนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.